คลิปต่อนะครับ ตัวนี้คลิปการใช้ตั้งวอในรถอีซูนะครับ ตั้งไงให้มันเก็บดี เราก็ตั้งจากแผ่นนี้แล้วถอดตรงนี้มาวอแดงสร้างข้างในแล้วก็ล็อกเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็หูหิ้ว ส่วนสายสัญญาณก็มาจากด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้ามี2เส้นนะครับ backup เผื่อหักเผื่ออะไร หัวมี2หัวเผื่อหัวเสียปุ๊บเราก็ใช้อีกหัวนึงเสียบได้ทันทีเลยนะ เราจะอย่าลืมครับต้องมีลงทะเบียน ขอตั้งขอใช้นะคันนี้มีครบทุกอย่างนะครับ มีตั้งมีครบทุกอย่างตามกฎหมายนะ ก็ประมาณนี้ซ่อนไว้ข้างในนะครับ ส่วนหัว แล้วตัวนี้นี่วอก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดดู นี่แหละ ผมตั้งกันเองเห็นไหมเนี่ย ทดสอบ เดี๋ยววอหนึ่งทดสอบ จะได้ยินได้ไหมทดสอบ เห็นไหม วออยู่ข้างหลังทดสอบอยู่ ตัวนี้เป็นรุ่นของ Spacer รุ่นดีนะครับ เป็นรุ่น2ย่อยรุ่นใหม่ล่าสุด นะครับ เป็น 591 เห็นไหมครับ 591 DT สามารถได้ของสถานีนะ ออนไลน์ได้แล้วก็ตามกฎหมายครับได้ทุกอย่างแล้วก็หัวสัญญาณนี่ตัวกล่องอยู่นี่แยกกล่องเห็นไหมกล่องอยู่นู่นแต่หัวไว้ตรงนี้แทนว่าซ่อนไว้ข้างล่างนะเพราะว่าจะได้สะดวกใช้งานนะ ตัวนี้เป็น optional ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เพราะว่าซื้อตัวฐานเพิ่มแล้วก็สายเพิ่ม สายธรรมดาไม่สามารถใช้ได้นะครับ ต่อตรงกันไม่ได้ต้องเป็นสายเฉพาะทางเขานะครับ พอใช้รับการติดตั้งวอลคันนี้ก็จะง่ายมากเลยติดตั้งตรงนี้ปุ๊บนั่นปักแล้วก็ตรงนี้ซ่อนไว้ข้างในเก็บสายห้อยไว้ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วแป๊บนึงนะผมแฮนดี้ตัวนี้กัน ทดสอบ เนี่ยมันจะวิ่งไปตรงนั้นทดสอบ ใช้งานได้ ตัวนี้ ทำตามทุกอย่างนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่อง USB กัน นี่ เนี่ย ทดสอบ ชัดเจนไหมเสียงดัง ปรับ volume ได้สองข้างนะ คุณลองดูสเปคถือว่าดีมาก แล้วก็สมเหตุสมผลซื้อต่อลดราคาจะได้ดีนะ ก็คราวนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะต่ออีกคลิปหนึ่งคลิปของ USB แล้วกันว่า เฮ้ย คันนี้ติด USB อย่างไร เป็นยังไงวิธีการติดตั้งนะครับ ก็ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ